สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ลูกแก้วจะมาสอนวิธีการการสร้างรายงานการขายในระบบ BEECY วิธีการทำอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาที่หน้ารวมโมดูลนะคะ แล้วก็ไปที่โมดูลเซลล์หรือว่าขายนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นค่ะไปที่เมนูด้านบนนะคะ แล้วก็เลือก Reporting เราจะสามารถเห็นนะคะว่า BEECY เนี่ยในเบื้องต้นนะคะจะมีการออก report แบบเป็น dashboard นะคะ ซึ่งเราสามารถดู dashboard ได้ในหลาย ๆ มุมมองในหลาย ๆ รูปแบบได้เลยนะคะ ซึ่งการใช้ report แบบเป็น dashboard เนี่ยสามารถทำได้แบบนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะคือเราต้องเลือก measure หรือว่าตัวชี้วัดก่อนนะคะ ซึ่งอยู่ฝั่งซ้ายมือด้านบนตรงนี้ แปลว่าเราอยากรู้ค่าอะไรนะคะ ให้เราเลือกไปตรงนั้นนะคะ อย่างเช่นในรายการนี้เนี่ยลูกแก้วอยากรู้ว่ายอดรวม total ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ซึ่งก็จะเป็นฝั่งด้านนี้นะคะที่นำมาแสดงข้อมูล ส่วนฝั่งด้านล่างนี้เป็นช่วงเวลานะคะที่เอามาแสดง ซึ่งเราสามารถ add filter เพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ ว่าเราอยากเห็นเป็นในรูปแบบยังไงนะคะ อย่างเช่นลูกแก้วอยากจะรู้เฉพาะ Q4 นะคะ แบบนี้นะคะ ลูกแก้วก็สามารถดูได้นะคะว่า Q4 ที่เกิดขึ้นนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยมียอดขายเท่าไหร่บ้าง หรือว่าจะดูเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมไปนะคะ โดยดูแบบเป็นรายเดือนนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยไปที่ Group by นะคะ แล้วก็เลือก Order Date นะคะ แล้วก็เลือกเป็น month ค่ะ ซึ่งการดูเป็น month แบบนี้นะคะ ก็จะช่วยฝ่ายขายมากขึ้นนะคะ เพื่อเห็นภาพรวมแบบเป็นยอดขายหรือว่ายอดต่างๆนะคะ ที่เราได้กำหนดไว้แบบเป็นรายเดือน ถ้าเราเอาเมาส์นะคะ เอาไปชี้เนี่ยเขาก็จะแสดงเลยว่ายอดแต่ละเดือนนี้เท่าไหร่ เรายังสามารถกำหนดให้ลึกไปเพิ่มเติมได้อีกนะ อย่างเช่นลูกแก้วยกตัวอย่างว่าแต่ละเดือนยอดที่กำหนดบน dashboard นี้เป็นของลูกค้าท่านไหนบ้างนะคะ หรือว่าเป็นของเซลล์คนไหนที่ขายได้บ้างนะคะ อย่างเช่นเคสนี้ลูกแก้วจะมองว่าเซลล์คนไหนขายได้เท่าไหร่บ้าง ลูกแก้วก็เลือก group by ต่อได้เลยค่ะ แล้วก็เลือก sales person ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้นะคะ เราก็จะเห็นนะคะว่าเซลล์คนนี้ขายได้จำนวนเท่านี้นะคะ ซึ่งแบบนี้ก็จะช่วยให้การตัดสินใจของระดับ manager หรือแม้กระทั่งผู้บริหารเห็นภาพรวมของตัวระบบข้อมูลต่างๆ ที่เกิดขึ้นเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ซึ่งเราก็สามารถเลือกรูปแบบกราฟได้ด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายมือเนี่ยให้มากที่สุดนะคะ หรือว่าเรียงลำดับยังไงเนี่ยเราสามารถ setting ได้เลยนะคะ นอกจากการแสดงรายงานแบบเป็น dashboard แล้วเนี่ยตัว BEECY ยังมีการแสดงรายงานแบบเป็น Pivot หรือในรูปแบบ Excel ที่เราคุ้นเคยด้วยนะคะ โดยกดมาที่ Pivot ขวามือนี้นะคะ ตัวระบบเนี่ยเขาก็จะดึงนะคะเป็นตารางออกมาให้เรา ซึ่งเรียกว่าการใช้งาน Report แบบรูปแบบ Pivot เนี่ยจะทำให้เราเห็นข้อมูลที่ลึกมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ละ layer นะคะที่เราได้กำหนดค่าข้อมูลไปเนี่ยมีข้อมูลอะไรบ้างนะคะ และยังสามารถนำไป Export เพื่อทำข้อมูลต่อเพิ่มเติมได้นะคะ โดยอันดับแรกนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะ เราต้องมาเลือกตัวชี้วัดก่อนว่าเราอยากทราบค่าอะไรนะคะ ในเคสนี้ลูกแก้วอยากรู้มูลค่าก่อนภาษีนะคะ ก็คือเลือก untaxed total นะพอลงมาด้านล่างนะคะ ตัวระบบเนี่ยเขาก็จะแสดงข้อมูลเบื้องต้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือจะแสดงมาแค่ untaxed total เลยที่เราได้เลือกไปในตัวชี้วัดเมื่อสักครู่นี้ จะเห็นว่ามีเครื่องหมายบวกทั้ง 2 ด้านที่ตัวตาราง ด้านบนเนี่ยก็คือจะเป็นช่องคอลัมน์นะคะ ส่วนด้านซ้ายมือก็คือจะเป็นแถว ลูกแก้วนะคะ อยากกำหนดให้ด้านบนหรือว่าคอลัมน์ของลูกแก้วเนี่ยเป็นการใส่ข้อมูลของเดือนนะคะ ลูกแก้วก็สามารถมากำหนดได้เลยว่าลูกแก้วอยากให้เห็นเป็น order date แล้วก็เลือกเป็น month หลังจากนั้นลูกแก้วก็ยังมากดบวกฝั่งซ้ายมือได้ด้วยว่าลูกแก้วอยากรู้อะไรอยากเปรียบเทียบอะไรในเดือนนั้นๆ อย่างเช่นลูกแก้วอยากจะดูว่า sales person แต่ละคนสามารถทำยอดขายได้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งเป็นยอดก่อนภาษีในแต่ละเดือนแบบนี้นะคะ ซึ่ง ในเบื้องต้นถ้าเรากำหนดค่ามาก็จะเห็นเป็นรูปแบบดังนี้นะคะ แต่ BEECY นะคะเราสามารถกำหนดค่าได้ลึกลงไปกว่านั้นนะคะ ลูกแก้วสามารถรู้ข้อมูลเชิงลึกมากกว่านี้ได้ด้วยนะคะ โดยการไปกดเครื่องหมายบวกที่อยู่หน้าชื่อ Sales Person แต่ละคนนะคะ แล้วก็สามารถกำหนดค่าได้เลยว่าลูกแก้วอยากรู้อะไรไปลึกกว่านี้นะคะ อย่างเช่นในเคสนี้เนี่ยลูกแก้วรู้แล้วนะคะว่าในแต่ละเดือนเนี่ย Sales Person ขายได้กี่บาท ขายสินค้าอะไรไปบ้างนะคะ ก็มาเลือกคำว่า Product ค่ะ หลังจากเลือก Product แล้วตัวระบบเขาก็จะเอาข้อมูลมาโชว์นะคะว่า Sales Person คนนี้นะคะ ขายยอดเท่านี้ในเดือนนี้แล้วขายอะไรไปบ้างนะคะ ซึ่งแบบนี้ก็จะทำให้เรารู้ข้อมูล Insight มากขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ ลูกแก้วยังสามารถดูได้ลึกกว่านี้นะคะ โดยการกดบวกไปที่ชื่อสินค้า อย่างเช่นในเคสนี้นะคะ ลูกแก้วทราบแล้วว่าเซลล์คนนี้นะคะ ได้ขายสินค้าตัวนี้ไปนะคะ แต่ลูกแก้วอยากรู้ว่าแล้วสินค้าตัวนี้ไปอยู่ใน SO หรือว่า Sale Order ใบไหนของลูกแก้วนะคะ ลูกแก้วสามารถกด Add Custom Group นะคะ เลือก Add เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เลือก Order Number นะคะ เพื่อให้ตัวระบบเนี่ยนำเลข SO นะคะมาแสดง ก็จะได้แบบนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ BEECY เนี่ยยังเพิ่มชุดเครื่องมือขึ้นมานะคะ เพื่อให้เราทำงานง่ายขึ้นนะคะ ในเคสนี้นะคะจะเห็นว่าเบื้องต้นเนี่ยเราได้กำหนดไปแล้วนะคะว่าเราอยากทราบว่าแอดมินคนนี้ทำยอดขายได้เท่าไหร่ในแต่ละเดือน ในยอดขายนั้นมีสินค้าอะไรบ้าง แล้วสินค้านั้นอยู่ภายใต้ SO อะไร ซึ่ง BEECY อำนวยความสะดวกมาตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปกดทุกๆ แถวนะคะ เราสามารถนำค่าที่เราได้ตั้งค่าในเบื้องต้นไปใช้กับทุกๆ ชุดข้อมูลใน Pivot หน้านี้ได้เลย โดยการกดไปที่ปุ่ม expand หรือว่าขยาย ตัวระบบเนี่ยก็จะนำมาโชว์เลยนะคะว่าเซลล์แต่ละคนได้ขายอะไรไปบ้างตามที่เราได้กำหนดไว้เบื้องต้นเลยนะคะ นอกจากปุ่มขยายหรือว่า expand แล้วเนี่ยตัว BEECY นะคะยังมีปุ่มให้กลับแกนของตารางด้วยนะคะ ถ้าลูกแก้วกดแบบนี้นะคะ จากเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เดือนนะคะอยู่ด้านบนหรือว่าเป็นคอลัมน์ของตารางของเรา ก็จะมาเป็นแถวหรือว่ามาอยู่ซ้ายมือของตารางนั่นเองนะคะ ถ้ากดอีกครั้งก็คือกดกลับให้เป็นเหมือนเมื่อสักครู่นี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ การดู report ในระบบแบบนี้แล้วเนี่ยทำให้เราทราบข้อมูลเชิงลึกนะคะ ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในฝั่งงานขายของเรานะคะ เรายังสามารถกด save แล้วดาวน์โหลดออกมาเป็น Excel นะคะ เพื่อนำข้อมูลตรงนี้เนี่ยไปใช้ต่อได้นะคะ
มาหยุดทุกความวุ่นวายในการบริหารจัดการธุรกิจไปกับเรา มา Stop BEECY Start BEECY ไปด้วยกัน
หากไม่อยากพลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตาม BEECY ได้ที่ช่องทางตามนี้เลย